พาคุณผู้ชมไปติดตามสถานการณ์น้ำนะครับในพื้นที่ของจังหวัดพิษณุโลกวันนี้ยังคงมีฝนตกในพื้นที่อย่างต่อเนื่องครับแม่น้ำทุกสายสถานการณ์เริ่มดีขึ้นเหลือเพียงแม่น้ำยมสายหลักครับยังมีเพิ่มปริมาณขึ้นเล็กน้อยครับ นายชำนาญชูเที่ยงผู้อำนวยการโครงการชลประทานพิษณุโลกเปิดเผยภาพรวมสถานการณ์แม่น้ำน่านและก็แม่น้ำยมนะครับแม่น้ำสาขาอยู่ในสถานการณ์ที่ปกติส่วนแม่น้ำวังทองและแม่น้ำชมพูครับที่เอ่อล้นตลิ่งปัจจุบันเข้าสู่สภาวะปกติแล้วส่วนแม่น้ำวังทองช่วงน้ำตกแก่งซองตำบลวังนกแอ่นอำเภอวังทองวันนี้เองนะครับบนเทือกเขาเพชรบูรณ์ยังมีฝนที่ตกลงมาเป็นฝนที่ตกกำลังอ่อนนะครับทำให้น้ำในแม่น้ำเข็กหรือว่าแม่น้ำวังทองเนี่ย ไหลเชี่ยวกรากขุ่นข้นไม่เหมาะกับการลงเล่นน้ำขณะที่แม่น้ำวังทองเองระดับน้ำได้ลดลงต่ำกว่าตลิ่ง2เมตร65เซนติเมตรนะครับเนื่องจากชลประทานพิษณุโลกได้มีการระบายน้ำลงสู่คลองแม่เทียบคลองโคกช้างแล้วก็ลงสู่แม่น้ำน่านทำให้ไม่มีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนครับ
แต่ต้องฝากไว้สำหรับคนใช้รถใช้ถนนเส้นรูท 12 นะครับ พิษณุโลกหล่มสักถึงแม้ฝนตกอ่อนเช่นนี้ต้องสัญจรด้วยความระมัดระวังนะครับเพราะถนนลื่นมาก น้ำปริมาณน้ำแม่น้ำยมบังครับตอนล่างในเขตจังหวัดพิษณุโลกในขณะนี้มีแนวโน้มสถานการณ์เพิ่มสูงล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรคือแม่น้ำยมสายหลักในเขตอำเภอบางระกำมีแนวโน้มทรงตัวแต่ยังมีระดับสูงกว่าตลิ่งอยู่ในระดับสีแดงส่วนแม่น้ำยมสายเก่าครับในเขตอำเภอพรหมพิรามอำเภอเมืองและอำเภอบางระกำแนวโน้มเริ่มทรงตัวแต่ยังคงอยู่ในระดับสีเหลืองสถานการณ์เฝ้าระวังซึ่งทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมการบริหารจัดการน้ำในแม่น้ำยมทั้งสองสายด้วยกันครับเพื่อลดผลกระทบกับชุมชนรวมถึงผันน้ำเข้าสู่ทุ่งรับน้ำตามโครงการบางระกำโมเดลพื้นที่โครงการ 265,000 ไร่ปัจจุบันครับรับเข้าพื้นที่แล้วกว่า 178,472 ไร่คิดเป็น 67%